นะฮะและที่สำคัญเนี่ยตัวเล็กถ้าอาวุธหนักด้วยเนี่ยตัวใหญ่ก็เหนื่อยนะครับแต่ว่าตอนนี้ครับ มิลาดครับดูสบายๆในเรื่องของร่างกายเป็นขาเลย
นี่ครับถีบซ้ายก่อนครับมิลาดก็โอ้นี่ครับ สลับขาถีบแล้วก็มีเตะเจาะยางแต่โดนศอกเข้าไป
มีอาวุธนำด้วยนะครับแข้งซ้ายหมัดซ้ายโอ้โหแม่นะฮะและที่สำคัญเนี่ยตัวเล็กถ้าอาวุธหนักด้วยเนี่ยตัวใหญ่ก็เหนื่อยนะครับแต่ว่าตอนนี้ครับ มิลาดครับแม่มีศอกดักฟันครับ โอ้ถือว่าฟันได้รุนแรงเลยครับ
ครับจังหวะครึ่งแข้งครึ่งเข่าเตะขวาขึ้นไปครับหมัดแผลมีตำหนิกันแล้วคะแนนที่ออกมาครับปุ้ยครับ
ก็เป็นมิลาดนะครับนักชกจากอิหร่านครับสองนี่สบายๆครับต้องออกครับ
มาชก เตะมา
นำไปก่อนเดินไปโอ้โหศอกมาอีก
แกไปเน้นหมัดเน้นศอกอู้
แม่ถือว่าเน้นถูกนะครับเพราะว่าหมัดศอกนี่แหละครับมันจะเป็นกุญแจสำคัญไฟนี้ครับแม่ดูมิลาดตัวใหญ่เอาไว้อย่างนั้นเลยขยับเดินต่อแม่โดนแข้งซ้ายโอ้โหศอกอีกแล้ว
เจ็บปวดให้กับสบายๆได้มากกว่านี้ครับซ้ายครับ
สามารถที่จะหยุดได้ครับเอาแล้วครับต่อยหมัดครับโอ้โหบวกเข้าไปเต็มๆหยับเดินต่อทิ้งมาเอามาเตะล่างครับฟันศอกเอาแล้วครับครับจากกรรมการทั้ง3ท่านครับมาแล้วครับ ตีเสมอได้สำเร็จครับ19
ใครดีกว่าก็เอาไปกินเลยครับเตะซ้ายครับสบายๆมิลาดขยับ
มีทีมสกัดไว้ครับสบายๆต่อยหมัดอีกแล้วครับแม่เสริมหมัดขวาเข้ามาเนี่ยน่ากลัวครับแม่แต่ว่ามีศอกครับสะบัดมา โอ้ดูสบายๆนี่ก็ เหมือนจะไม่เจ็บแล้วล่ะครับ
We have a winner by way of unanimous decision. Red corner สบายสบายศิษย์แก้วประพล